สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณลุง ที่อยู่อำเภอ สมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมซึ่งงวดก่อนกลุ่มพอเที่ยงได้ไปเจอกันกับคุณลุง ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของเจตังครับผม โดยที่กลุ่มพอเที่ยงว่าได้ ตั้งใจว่าจะไปเอาดอกครับแต่ว่ามีแนวดนจิตดนใจให้ไปหาเพิ่นเนาะให้ไปหาเพิ่นก็ไปเจอกับคุณลุงพอดีคุณลุงเพิ่นก็ได้ให้เป็นสูตรหวยคำนวณงวดผ่านที่ผ่านมาครับเป็น สี่เจ็ดศูนย์ ปรากฏว่าเลขออกเจ็ดศูนย์อยู่ดีครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งของคุณลุงก็บ่ให้หลายครับให้ตัวเดียวเป่งๆเลยครับสี่เจ็ดศูนย์ ครับ งวดนี้พอเที่ยงก็ได้พาท่านผู้ชมไปติดตามไปเบิ่งกับคุณลุงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคำว่าสูตรหวยคำนวณนี่คันสลากกินแบ่งออกมาปุ๊บเพิ่นจะสามารถคำนวณได้เลยนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วเราก็จะไปติดตามกับคุณลุงอีกครั้งหนึ่งงวดนี้ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเที่ยงก็ขอขอบคุณครับผมเป็นช่องเจ๊ตังคนภูไทยครับเป็นแอดมินเพิ่นจะไปติดตามให้เนาะเพิ่นจะไปติดตามให้ ก็จะได้คลิปดีๆจากช่องเจ๊ตังคนภูไทยล่ะครับผมหรือว่าตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ครับคลิปนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมเข้าไปติดตามกับแอดมินของเราเลยครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะมื่อนี้อันกสิมาขอแบบแคนๆนะคะท่านผู้ชมกับคุณตายุทธนะคะ ตาบอกว่าไม่อยากให้ดอกว่ามันดัง ตายแน่ๆเจ้าผู้หายมื่อนี้ขอยสิจัดการเจ้า เขตตังที่จัดการค่ะท่านผู้ชม <laughs> แล้วจะได้ล่ะ คนมาหาเยอะเลยมันบ่ เอาเจ้าก็บ่ถามเล่าเนาะก็เอาตะกล้องจอเล่าอุบาท
ว่าแม่กันเบิ่งว่าตัวจริงหรือตัวปลอมมันให้คุณครู
บ่ขออนุญาตถ่ายบ่ติดได้ปะลิ ขออนุญาตถ่ายบ่ติดได้เนาะตาหยุด
ค่ะท่านผู้ชมเจวาชาแนลนะคะ
แม่น
ก็มาหาตัวจริงคุณตานะคะ
หมดจิตนี้
ซึ่งเป็นคุณตาของเจวานี่เองนะคะ เพื่อให้แค่สามตัวเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะ เข้าตรงๆเลยเนาะ
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องแต่
สี่เจ็ดศูนย์
ครับ
เจวาไม่ได้เข้าช่องเจวาเด้ออาจจะเข้าเอ่อที่ช่องเนาะเจตังชาแนลแล้วก็บุญธรรมน้ำโชค อันเฮงรุ่งเรืองนำเบาะที่เข้าเต็มๆเลยบอกงวดเนี่ยหรือจังไง
เข้าเต็มๆเลยครับ
เต็มๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้
ในช่องเฮงรุ่งเรืองมีคนดูประมาณ
ตา
ค่ะ
แสนกว่าคน
ตายุทธเจ้าจำได้บ่ว่า อันคันมันถึงนะมึงมาหากูเลยหลังเลขออก
แม่นอยู่
นั่น จังไดเจ้าบอกว่ามามื้อนี้เจ้าว่าสิบ่ให้เนาะ บ่ได้บ่ได้นะคะท่านผู้ชม
ตาหยุดกับให้คือเก่าเนาะตาเนาะ
เฮ็ดแล้วบ่
ให้ก่อนนะ
ถามก่อนคุณตาเฮ็ดหรือยังคะ
เจ็ดเลยแล้ว
เอ
เรียบร้อย
อจังสิอย่าเป็นเป็นตาฮักอยู่จังซั่น
ตอนหวยออก ตาหยุดจัดไปให้เรียบร้อยแล้ว
สามหกเก้า
ฮะ
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สามหกเก้าโอ
นั่นอยู่
เปรี้ยวตอนไห้นวะ นั่นก็ลูกได้ไหมตัง
ตาก็ลูกบอกลูกขึ้นมาสามหกเก้าเลย
เอาเหรอ ค่ะ
สามหกเก้าด้วยครับ
เป็นเซนบอกโอ
สามหกเก้านะคะ
ครับ
ส่วนมาก
ท่านผู้
ให้ชุด
้
มันส่วนมากมันจะขึ้นแต่บนนะ
เดียว
ฮะ
บ่กลับไปกลับมาส่วนมากมันจิตั้งเทื่อเข่าสามตัวตั้งเทื่อเข่าสองตัว
ครับ
เอาบ่ตาอ๋อเป็นจังซั่นบ่
อืมมันมันส่งนะ
หัว
สามหกเก้า
ปีแต่ลูกได้มันเปรี้ยวตอนไหน
เรามีเซนส์เรามีเซนส์
แป๊บเดียวมันเอานอ
เรามีเซนส์
สามหกเก้า
กว่าติดเลขออกมา
เห็นตาคาลงในเฟซนะ ว่าไม่นานนั้นเด้อเป็นอาจารย์ยศแต่เด้ออย่าเหนือ
อืม
แม่นไปว่า
บอก
เข้าไปหาอาจารย์อยู่หน้าเด้อบ่เห็นนู่น
ข้าเจ้าว่า
แม่นไปว่า
เนี่ย
ข้าเจ้าว่า
เห็นในเฟซ
จริงจริงจริงอ่ะตายุทธถามอีดีเนี่ย เจ้าเอ็ดมาแตะดนบ่สูตรหนูถามเจ้าหล่อๆเนี่ย
เฮ็ดสิโดนนี่นี่เฮ็ด
โอ
เฮ็ดแตะดนล่ะ
สิ
้
เฮ็ดมาจากปีแล้วฮะ
ตั้ง คันแม่นตูติดตามตัว
บอก
ก็เจ้าตี
อืม
ดีแท้กันดีเฮ็ดเข้ากับมันกันอยู่ในโทรศัพท์อีจอมก็ถือกัน
ตลอด
ฮะ
เขาหลายตัวแม่นบ่มัน
จ้ะ
อืม
เข้ากันปั้นไปโลด
อื
มีพลาด
มแม่นบ่
อีจอมก็ถือเครื่องบนเครื่องล่างนี่หั่น
งวดใด
โคตรนั่น
งวดนี้ค่ะ
พี่จอมบอกงวดเมื่อกี้นี้ไหม
โอ้เจ้าบอกอีจอมนำบ่
บ่มันเบิ่งแน่นี่แหม
โอ้เบิ่งในอันของข่อยเห็น
เออ
ใน YouTube
อืม
เอาเปิ้นนั่นล่ะ
เฮานี่ โอ
แต่
นั่น
อื้ ม
จ้าจ้าจ้า
เอาลาที่ใต้โดนไหน
เอาก็ก็บ่โดนนะ
อ๋อกระถามทักทายแฟนคลับกะบ่แม่น
ฟ้าบอกบอกฟ้าบอกแล้วก็สิฟ้าไปนอนบ่นั่น
แฟนคลับก็อยากฟังเจ้าเว้า
ว่าล่ะ
ได้ตัวเลขหรอบ่
ได้เลย
ตัวเลข
ก็ลูกได้มันได้ตอนไหน
เอาคือได้คือได้เร็วแท้
ฟ้าบอกแล้วก็ฟ้าไปนอน
โอ้
หลังหวยออกตา
เอาก็
เอาอัน
กระบอกเลยมาเลย
ได้ตัวใดก่อนคุณตาบอกไม่กันนะเพราะว่าช่องนี้ท่านได้ได้นะครับ
บอกนะแฟนคลับแน่
เอาก็สามหกเก้า
คุยทักทายก่อน
สามหกเก้านะครับ
สามหกเก้าด้วยครับเด้อ
อ่า คุณตาเพิ่นได้ไม่แล้ว
ตามชัดๆเด้อค่ะพี่
มันออก
ได้สาม
น้อง
วันศุกร์นั่นบ่
หกเก้า
ฮะ
ออกวันศุกร์สามหกเก้า
มันออกวันที่เท่าไหร่เนาะบัดนี้
งวดนี้บอก
วันศุกร์น่ะไล่เบิ่งแล้ว
เหมือนเราเช็คแล้วเราตาตาตาเช็คแล้วมันบอกค่ะว่ามัน
เลข
หาเพิ่นดี
สุก
สามหกเก้าถ้าให้อันอันสามหกเก้าเนี่ยมันเป็นบนเนาะบัดนี้เนี่ยล่างนี่บ่บ่จับคู่ให้บ่
ล่างบ่บ่ใครจะนั้น
บ่ต้องจับ
ละ ล่างกับปีนเอาบ่ฮู้บ่ต้องปีนบ่
ล่างก็
ตัด
เอา
กลับไปกลับมาบ่
ใส่เอาบ่ครับ
เอาด้วยนะ
เอ็ดคือเก่า
โอ
จำนวน้สามตัวนี้ฮะชื่อ
โอ้หมุนไปนะสามตัวนี้
ตัดตัด
เออ
นะคะท่านผู้ชม
บนล่างเอาแมันบ่
เออเออ
อ๋
จำเป็นนะ
เอาเจ้าให้แต่สามตัวตลอดบ่อ่ะ
อ
สามตัวตลอด
โอ้ก็จับหมุนเอาเด้อค่ะพี่น้อง
งวดได้งวดนั่นบ่หนูถามเนี่ย
ใหญ่ยังหลายตัวแต่เนาะ
โอ
บอก
ลางคนกับค่าสอบที่ซื้อเป็น
้ บ่
นี่แล้ว
ยังหลายเถอะ
เออแม่นความเล่าอ่ะ
อ๋อแมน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 ต่ออยู่ได้เท่านี้หนอนน้องเฮ็ดมา
อ๋อ
ก็เนี่ย
เรียบร้อยเราก็ได้มาเรียบร้อยแม่นบ่ตัว
มันจะเปลี่ยนหลายตัวเนาะ
ครับได้เลยครับ
มันเข่าถึงสามตัวประมาณจะได้แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
พี่แดงว่ามันถือเป็น แปดเสียงนี่พื้นนี่
บ้านเฮาถึกหลายบันไดเกาะคะ
เมื่อมันเอาถือหลายนะพูดสามหมื่นสี่หมื่น
เลขออกงามอีหลีจ้ะ
ปาด
งาน
อืม
สี่เจ็ดศูนย์
ฟังขอยสิฟังจะฟังขอยว่าอันขอยไม่เฮ็ดคลิปเจ้าขอยว่าตลก
มันออกสองเจ็ดศูนย์
ตรงนี้
โอ้ยบอกกับขอโทษด้วยท่านผู้ชมเพราะว่ามาเกี่ยวคุณตาหานะคะแล้วก็ว่าเสือลาจักเถื่อ อันวันเลขออกขอขอยอมแพ้เจ้าด้วยขอโทษ
ไปตั้งแต่จุดไม่ยิ่งอาจารย์ยุทธอาจารย์เจ้าจ้อ
ฟังฟัง
เอาบ่
อาจารย์อยู่
คุณอาบอกมาเด้อจากพระประแดงนั่น
จุดไม่ยิ่งกับเจ้าเนี่ยอาจารย์ยุทธตัว
ว่า
อาต้อมบอกว่าจังสีงวดนี่มันถือแล้วจะไปซื้อคอนโด
เฮ้
เจ้าน่ะ สามหยังก็เน้นคัก เคนเคนแล้วว่าน่ะ สามหยังก็เน้นคัก เคนเคนแล้วว่าขอเคนเคนอาต้อมบอก
สามหกเก้า
นะสามหกเก้าเด้ออา
สามหกเก้านะคะท่านผู้ชมอ่ะขอโทษขออภัยบางเทื่อเจตังก็เว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัว
ประยุทธ์พันหายชุดเดียวตลอดมา
ชุดเดียวแล้วค่ะ
นะคะแต่ว่าบัดนี้คือสิบ่กล้า
ก็ ชุดเดียวให้สาม
ค่ะ
เว้าหยอกคุณตาเพราะว่า
ตัวชุดเดียวเลยก็ตัดเอานะ
เมนค่ะ
เพิ่นแม่นอีหลีนะคะ
ครับบนล่างเอา
เจตังก็เว้าหยอกตลอดบ่คิดว่าสิเพิ่นสิเอ็ดถือมาหลายปานนี้ บัดนี้นั่นสิได้ตามให้
มันถือหลายงวดอยู่
ครับ
ได้บาดนี้ท่านผู้ชม
จริง
อืม
ติดต่อมาหลายงวดเนาะ
เพิ่นน้อมถึกตลอดเลยเพิ่น
ของผมกับเพิ่นหูจักนะครับ
ผู้ใดหนอม
น้อม
ครับ
ที่นี่มึงเงื่อนไฟป่าเนี่ยจุด
อ๋อบอก
อืมอืมอืม
มันไปเต้เศร้าไปวะ
ค่ะถ้าจะได้บนได้ล่างก็หมุนเอา
โอ้คัน
ไปตามอยู่สวน
สับตัวเอานะคะ
ไปถามเจ้า
เขียนในมันหนุนเอาว่ะ
โอ
อืม้เขียนให้เลยบทตา
เขียนในมันฟอม
คนน่ะต้องเขียนให้ทั้งเว้าให้บ่
เจ้าเขียนให้เขาตลอดเลยแมันบ่ แสดงว่าเอาน้ำเจ้ามาตลอดจี
เอาตลอดเนี่ยที่ทั้งนะเอา
เอ้
เวลาไปสวนไปทางไหนคุณตา
มุดเข้าไปบ่น่ะไม้อันนั้นคือปิด
ออกเสียนที
ออก
ตลอด
ว่าไป
เส้นหลังเลยแม่นบ่
ออกสิ่งตั้งหลอก
ครับ
เอาไปยังเจ้าคือไปเซ็นนี่ทั้งคุณมันตรงกว่าเจ้าไปยัง
อ๋อ
ท่านคนถาม
โอ้เจ้าลี่เจ้าย่านเขาถามเลขโอ
เดี๋ยวนี้ก็ลบ้ช่องเนาะเพราะว่าหลังจากที่เขาถูกมาก็มีคนมาถามคุณตาเยอะเลยนะตอนเช้าๆน่ะบัดนี้เพิ่นมาเห็นช่องอีกตั้ง
ยตายตาย เฮ็ดจังได้บัดนี้อัน
ท่านเตือเขาก็เราให้หนีก็จึงพออยากไป
สามสี่ช่อง
โอ้
อ๋อ
มันปดอุดบุไรนำเรามันจะคล้องกับเสือไว้ไปเลย
มันก็ บ่ฮอด
จักมือนอน
นำ
เขาไปกินได้ยุบประมาณจักมือมันสามสี่มือ
พ่ออาติว
โอ้เขา เขาถือเลขเขาเรียกเราให้เจ้ากินตี
แต่พ่อคุณติ๋วหายเนาะวะ
กระเป๋ามัน ทั้งวันน่ะ
เพราะว่าเจ้ามิแต่เมาแล้ววะ
หากเบิด หากเบิดขึ้นกับมันสวง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เขากินบ่ได้ก็เพาะมันตีเอ๊ะพ่อหมอวะคืออยู่
นี่ บอก
อืม
อืมเดี๋ยวนี้หักสว่างแล้วแมันบอกอันที่บอกนี่นี่นี่
ต่างกับพ่อล่าง
เอามันจะถือตัวเลขกันมาแล้วกัน
นี่
บ่อนั่น เมื่อยอยู่เดียนอยู่วะ
แต่ย่าเจ้าจะห้องมาไหมเด้อจะเอาข้างๆเลย
กับตัวนี้ล่ะ
บอกโอ้
บ่ได้
อันคุณตาเฮ็ด
หลายตัว
คักมัน
สูตรไว้แต่ดนปานใดนี่
มันโดนตีบเชื่อ
จักปีจักปี
ฮะบ่แม่นบ่แม่นที่ว่าเฮ็ดมานี่เลขออกปุ๊บเจ้าเฮ็ดตอนไหน
เพชรของงวดนะครับ เลขออกเฮ็ดเลยบ่
ออกเกตเลย
อ๋อมันเป็นสูตรมันบอก
อ๋อเจ้านั่งฟังเลขเจ้าเฮ็ดเลย
อ่า ตัวมันออกข้างบนแล้วก็ตั้งไว้ก็เย็ดลงมาออกวันยังก็เป๊ะเลยเดียว
เฮ้เจ้าสันบ้ทตาสูตร
โอ
ส่งนั่นสูตร
อันนี้นะ
ครับ
ก็จะเจ้าพ่อเจ้าบอกว่าให้มาเนาะคันเลขออกให้มาโหลด
อ๋อ
เลข
เลย
คันคันมันบ่ออกก็บ่จักแน่นอนเลย
ออกมาเลย
ค่ะค่ะค่ะ
อ้าวคันพูด
เขาก็ตั้งศูนย์ไว้ก็ไล่ลงมาไว้
ครับให้ตรงกับวัน
ส่งรางวัลพร้อม
แฟนแฟนคลับนี่บ่ท่านแฟนคลับนี่บ่ท่านได้ฮู้จักเจ้าบ่แม่นว่าเว้าดอกงวดแรกก็ยังบ่
ครับ
เพิ่งเพิ่งเป็นงวดแรกนะครับ
ทันได้มีอันสมนาคุณกระดอว่า
บ่ทันได้ฮู้
<laughs> ก็เจ้าบ่ทันได้ฮู้งวดแรกเลยบ่มีอัน
บ่ทันได้ฮู้ ทันได้ฮู้
สมนาคุณกระดอนะคะท่านผู้ชม
งวดที่สองสิมีสมนาคุณที่คุณตา
งวดที่สองคันผู้ใด
สิเฮ็ดจังใดบัดนี้ฮะเที่ยเพิ่นอยากสมนาคุณ
เข้ามาติดตามรับชมกะคันผู้ใดมีโชคลาภกะ
เออจักมันสิเข้าบ่เข้าแล้วเนาะ
จังซอยกันพิจารณาเด้อค่ะ
ของมัน ของมันบ่มี
บาง
เด้อคันเฮา
หากเนาะ
บาง
จะเอาแนวทางจากเพิ่น
บางคนเขาถูกไปแล้ว แต่ว่าเขาท่านได้รับเงินก็มีนะฮะที่เขารับเงินแล้วเขาอยากสมนาคุณเขาอยาก
เออก็บ่
ซอยคาน้ำมูกน้ำมัน
ว่าอย่างกันเลย
เสียเขาซอยมาทางใดมีบัญชีบ่ครับ
อืม
อยากซอยค่าคิดสูตรเนาะ
อ่าค่าคิดสูตรค่ามึกปากกานะค่ากระดาษ
เออ เนาะ
ตึกจักบาทเจ้าหลู
เดี๋ยว ถึงเท่าไหร่ค่ะคุณยาย
ข้อยก็บ่ซื้อ
แม่เจ้าเป็นหยังคือบ่ซื้อ
ก็ก็ฟันตัวเดียวกับน้องเพิ่นก็ให้บ่ซื้อ
โอ้บอก
ได้ตัวเดียวกันหักบ่ซื้อ
ค่ะ
ได้ตัวเดียวเดียวกันก็เรียกสูตรได้บ่ครับ
ค่ะ อืม
ใจเงื่อนขวีนะบอกชุดใจบุญเจ็ดสี่
ครับ
บอก
ชุดใจคำ
ถือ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 อยู่บ่นะถือใจถืออยู่บ่
บ่ถือแล้ว
ก็ถือแล้วเจ็ดสี่เนาะมันออกเจ็ดศูนย์เนาะ
มันออกเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ดศูนย์
กับเลขผู้ใหญ่แดงกันว่ามันห้องย้ายล้านกับเพิ่นไปอัด
สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ ค่ะ
หาสามสาม
ครับ
ค่ะ
สามสามหาเลข
ครับ
อืม
เลขผู้ใหญ่แดงในเลขใต้รถ
อืม
มันจะพันเนี่ยเพิ่นไปซื้อแยก
แสดงว่างวดนี้มันสิมาทะเบียนรถแม่นบ่ครับ
บ่แล้วโมเมนต์ทะเบียนรถแล้ว
บ่ว่าผมเลี้ยวไปผมเห็นทะเบียนรถมีหกสามเก้าไหมทางนั้น
จะบอกยังว่าหัน
เพิ่นบอกเก้าสามหกบ่
เอามันกับทะเบียนรถอัน
สามสาม
สามหก
หก
เก้า
เก้า
หกเก้า
สามหก
สามหกเก้า
สามหกเก้า
เก้านะครับท่านผู้ชมจะสับสนนะครับ
นั่นนะ
ทะเบียนรถผัดมีทั้งสั้นนะก็ผม้สิทัก
โอ
สามหกเก้า
ไป
สามหกเก้านะครับเด้อ จำไว้เด้อครับเด้อ
สามหกเก้าเด้อพี่น้องแต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นบัดหก
สามหกเก้าเด้อค่ะ
มันเกี่ยวกับฝันสูตร
สามเก้านะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับฝัน
เป็นสูตรของ
อ๋อ
เป็น
ตายุทธ
แสดงว่าของตา
สูตรอย่างเดียว
เป็นสูตรนะของ
ยุทธเป็นสูตร
ล้วน
ตาเนาะ
นะคะเออเป็น
เป็นสูตร
เพิ่นกาเฮ็ด
สูตรนะคะ
ล้วนๆ
มาคือตัวเลข
สูตรไปสูตร
สูตร
เพิ่น
มัน
ล้วนๆนะคะ เวลาหวยออกนี่คือจะตั้งเลยเพื่อนว่านะคะพูดตามเพื่อนเว้าเด้อค่ะ
แมน
พี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับความฝันนะคะ
เพิ่นแดงบ่ได้เกี่ยวเลขฝันนี่อยากได้สูตรนะเพิ่นผู้ใหญ่แดง
เอออ่าโอเค
ครับ
ให้เพิ่นเท่ากับ
สูตรอย่างเดียวเนาะ
หลายอะไรเบิดเหนือน่ะ
ๆบอก
สาม
โอ
สี่งวดที่สี่เลย
้
บอก
ค่ะ
มุตตามีผู้มาถามซื้อสูตรบ่ครับ
บ่ให้แล้ว
บ่ให้แล้วมันสูตร
สามหกเก้าเนาะ
มีผู้มาถามซื้ออยู่แต่บ่ให้
เอาไว้
บ่บ่
เนาะ
ว่าให้เอาไว้จะให้
ให้ดอก
ครับ
ลูกหลานแมันบอ
เออก็
เป็น
ที่เก็บไว้
บอกกับพี่ละเนาะ
มรดกนะครับเป็นมรดก
เออ
บอกกับพี่ละ
สามหกเก้าถ้าแม่นจับคู่นี่กะ
ให้ลูกหลานนี่ล่ะได้ไทย
วนเอา
เออ
ส่วนมากมันจะออก
จะได้ทายโทษมา
ฮะ
สูตรมันหรือ
ฮะ